ครับวันนี้เราจะพาเดินทางไปที่นะครับ เจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับ เป็น
อีก 400 เมตร
ศูนย์ศึกษา
เลี้ยวซ้ายไปยังทางหลวงชนบทสระบุรี 1003
ธรรมชาติแล้วก็ซึ่งณตอนนี้ก็ได้เป็นอุทยานแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ
สระบุรี
ก็ไป ในคลิปนี้ ภาพรวมก็จะมีรีวิวจุดกางเต็นท์นะครับ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ รีวิวห้องน้ำให้นะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็สิ่งที่ควรรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สิ่งที่ควรระวังสำหรับที่นี่นะครับ
สัญญา
ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินทางไปชมคลิปฉบับเต็มกันในนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี
เลี้ยวซ้ายไปยังทางหลวงชนบทสระบุรี 1003
บอกรายละเอียดนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ ครับณจุดนี้นะครับแล้วก็ ไป ลงมาจาก ศูนย์ อำนวย การนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เพื่อไปติดต่อไปแจ้งว่ามากี่คน แล้วก็มีหัวหน้ากรุ๊ป1คน เอาบัตรประชาชนให้แล้วก็ลงจำนวนเงินบริจาคนะครับ ก็ที่นี่ไม่มีเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ เก็บเป็นเงินบริจาคแทนนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ ที่สำหรับผมมา2คนกับเจ๊น้ำตาลนะครับ ก็บริจาคไปคนละ50 บาทนะครับ
เอาเก้าอี้ลงไปนั่ง
อันนี้ เราก็จะขี่รถวน อ้อมโซนบ้านพักนะครับ
ไปผูกนอนก่อน
แล้วก็จะไปสู่ ลานจอดรถของจุดกลางเต็นท์นะครับ ก็จอดได้ริมข้างทางที่เขากั้น เขาจะกั้นเป็นเลนจอดไว้ให้นะครับ แล้วเราก็ ลงเลือกเดินดูสถานที่ได้เลยนะครับ ตาม ชอบใจเลยตามถนัดเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมมานะครับ เป็นวัน
ตรงไหน
หยุดนักขัตฤกษ์นะครับ วันที่6เนาะก็คนกำลังดีครับ ไม่ถึงกับหนาแน่นจนเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยว ลงไปดูลานกลางเต็นท์กันครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ข้างนี้ ข้างนี้
ขณะนี้เราก็กำลังดูบริเวณที่จะมากางเต็นท์นะครับ อันนี้มาถึง บริเวณเจ็ดคตใช่ไหมหนู
วงเจ็ดคต
โป่งก้อนเส้า
ก่อนเสา
อันนี้เป็นบริเวณที่กางเต็นท์นะครับ
เจ็ดคตก่อนเสา
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับกำลัง เลือกหาสถานที่กางเต็นท์อยู่นะครับ นี่ ก็จะมี
คตโป่งก้อนเส้า
ทางเดินสำหรับรถเข็นนะครับ นี่ก็เส้นทางเดินที่เท คอนกรีตไว้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ ก็จะมีโซนที่ กางอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ แล้วก็จะมีลานโล่งด้านหน้านะครับ ติด อ่างเก็บน้ำ ครับช่วงนี้หญ้าไม่ค่อยเขียวนะครับหญ้า
อืม
จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเดินลงมาห้องน้ำด้านล่างครับอันนี้ก็จะเป็น บริเวณบ้านพักนะครับแล้วก็ จะเป็นนะครับมีศาลาพักแล้วก็จะเป็นห้องน้ำโซนด้านล่างนะครับก็จะมี2ห้องน้ำสระ แยกชายหญิงนะครับแล้วก็มีห้องน้ำคนพิการนะครับส่วนบริเวณนี้ก็คือบริเวณของสันเขื่อนนะครับ เป็นเส้นทางที่จะเดินไปศึกษาธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องอาบน้ำอีกโซนหนึ่งนะครับก็ จะมี ห้องอาบน้ำจำนวน3ห้องกันครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับเป็น3ห้องแต่ฝั่งนี้นะครับห้องน้ำก็จะ เหมือน จะไม่เหมือนกับฝั่งนู้นครับห้องนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นห้องนั่งยองทั้งหมดนะครับก็ และ ส่วนห้องน้ำด้านบนอันนี้คือจุด ซักล้างนะครับล้างถ้วยล้างชามนะครับแล้วก็ห้องน้ำด้านบนก็จะ อยู่ฝั่งต้นไม้ด้านบนนู้นนะครับด้านป่านู้นนะครับ เดี๋ยวจะ พาไปชมห้องน้ำนะครับบริเวณ ห้องน้ำนะครับก็แยกนะครับชัดเจน หนึ่งหลังนะครับก็จะเป็นห้องน้ำชายเลยนะครับอีกหลังนึงก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิว ห้องน้ำนะครับ อันนี้ ห้องน้ำโซนนี้นะครับก็สะอาดมากนะครับ ก็จะเป็น ห้องแบบ ชักโครกนะครับแล้วก็มีห้องแบบนั่งยองนะครับ แล้วส่วนนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำก็จะมี1 2 3 3ห้องนะครับแล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะมีโซนนี้จะมีห้องน้ำ3ห้องเหมือนกันนะครับ เป็นห้องแบบชักโครก2นะครับแล้วก็เป็นแบบนั่งยอง1บริเวณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดกางเต็นท์นะครับ ที่ร่มรื่นนะครับแล้วก็อยู่ติดริมน้ำแล้วก็อยู่ ใกล้ห้องน้ำนะครับบริเวณนี้นะครับแต่ข้อเสียของจุดนี้ก็คือเราจะเดิน ขนของมาลงจากรถมาไกลหน่อยนะครับแต่ก็ อยู่ใกล้ห้องน้ำแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นโคนร่มไม้นะครับ แล้วก็ติดริมน้ำนะครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ร้อนไหม
ร้อนค่ะ
มีพัดลมพร้อม วันนี้เตรียมตัวมาพร้อมครับ บรรยากาศ ไหมครับนั่ง ดูบรรยากาศน้ำแล้วก็ขุนเขานะครับ
แสงแดด
แสงแดดวันนี้อยู่กับเจ๊ตานะครับเจ๊ตาก็อยู่ในร่ม พร้อมด้วยพัดลมคู่ใจนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับ
เออ อะไรนะ
ที่ไหนนะ
เจ็ดคด
เจ็ดคกก้อนเส้า
โป่ง โป่งก้อนเส้า
โป่งก้อนเส้า นะครับวันนี้เราอยู่กันที่นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ จุดลานกลางเต็นท์ที่นี่นะครับก็ขึ้นชื่อเรื่องลมแรงนะครับยังไงใครที่มานะครับก็ให้เตรียมอุปกรณ์เตรียม สมอบกเตรียมเชือกที่แข็งแรงมาให้พร้อมนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับก็คือ เรื่องสัญญาณนะครับสัญญาณมือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับรู้สึกว่าจะมีเฉพาะ True นะครับยังไงก็ถ้าจะมาที่นี่เตรียมซิม True มาด้วยนะครับมีสัญญาณส่วนซิมอื่นผมใช้ของ ค่ายอื่นนะครับไม่มีสัญญาณเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า กระเบนดำนะครับสนามเดินป่าสติงเลนะครับ อันนี้เจตานเปลี่ยนชุดอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมนั่งชมบรรยากาศชมดวงจันทร์ยามค่ำคืนนะครับ เป็นไงบ้างครับอากาศช่วงเย็น
ร้อน
ร้อนเหมือนเดิม
อากาศร้อนอากาศร้อน
อากาศร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศตอนเย็นแล้วครับ ก็พอมีสมาชิกบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับ เยอะมากนะครับก็ พอได้อบอุ่นไม่ถึงกับเหงาเกินไปครับ ก็นะครับ ทางคอนกรีตนะครับสำหรับ มาที่ จุดซักล้างครับจุดล้างถ้วยล้างชามนะล้างจานนะครับเขาก็จะมีไฟกลมให้ตลอดทางนะครับก็ไม่ต้องกลัวมืดนะครับแต่ว่าในจุดกลางเต็นท์ในบางจุดนะครับจะไม่ได้สามารถมีที่ให้ใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ เตรียมความพร้อมมาให้ดีนะครับ เรื่องแสงสว่างนะครับ ของณ อุทยานนะครับ ก็จะไม่ได้มีจุดพ่วงต่อให้นะครับที่นี่ นะครับแต่จะมีไฟทางให้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับของ ที่ ลานกลางเต็นท์ที่
เจ็ดคด
เจ็ดคต
โป่งเสาก้อนโป่งก้อน
โป่งก้อนเส้านะครับก็วันนี้เราเอาตะเกียงมาจุด2ดวงนะครับเป็น ปิโตแม็กดวงหนึ่งแล้วก็ออมาดวงหนึ่งนะครับตอนนี้บรรยากาศนะครับเย็นสบายแล้วก็พระจันทร์สวยมากครับ เป็นไงเจ๊ตาลพระจันทร์สวยไหมครับ
สวยค่ะอากาศกำลังดี
อากาศกำลังดีเลยนะครับ
กำลังเย็นสบาย
นี่ครับ นั่งมองพระจันทร์นะครับบรรยากาศดีเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคืนนี้เราจะฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่นะครับกับ เช้าวันใหม่ ดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ เป็น บรรยากาศ ยามเช้านะครับ กับที่หน้าเต็นท์ของเรา ก็เอาบรรยากาศยามเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นมาฝากนะครับ อันนี้ก็เป็น พระอาทิตย์โผล่พ้น ยอดทิวเขาขึ้นมาแล้วนะครับณ ตอนเช้าวันนี้นะครับ อันนี้เราจะเข้ามาปลุกคนกันนะครับ คนยังไม่ตื่นเลยนะครับ มันจะหลับสบายเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนเป่าลม 5 ฟุตนะครับของ เบสเวย์นะครับ ก็จะ ทำให้เรานอนหลับสบายนะครับ พร้อมด้วยถุงนอนนะครับ ถุงนอนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะหนาวหรือร้อนนะครับ รับได้ทุกสถานการณ์นะครับ เหงาเลยนะครับ ทุกเช้าจะมี ไก่นะครับ เป็นไก่ป่านะครับ คอยขันปลุกทุกเช้าเลยนะครับ ในเช้านี้ก็ตื่นมาเพราะเสียงไก่นี่แหละครับ นี่เราก็เจอไก่ป่ามาป้วนเปี้ยนอยู่ที่หน้าเต็นท์เรานะครับ นี่ครับ จะมีน้องมาคุยเขี่ยหากินนะครับ ตัดภาพมาอีกทีนะครับ เอา ไก่ย่างนะครับ จากเมื่อคืนมาอุ่นนะครับ ก็วิธี อุ่นอาหารนะครับ แบบง่ายๆนะครับของแคมปิ้งนะครับ หุงข้าวเสร็จแล้วก็ เอา อาหารที่เราแช่เย็นไว้นะครับ มาอบในหม้อข้าวอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้กล้วยไปลูกหนึ่งก็ เงียบเลยนะครับ ไม่สนใจกวนเลยนะครับ ก็กินกล้วยกันอย่างอร่อยนะครับ อันนี้จะเป็นโซนบริเวณบ้านพักนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะไปร้านค้าสวัสดิการกันนะครับ ก็จะที่นี่จะมีร้านค้าสวัสดิการนะครับ แล้วก็มีทั้ง ร้านกาแฟนะครับ ก็ ขาดเหลืออะไรก็มาที่ร้านค้าสวัสดิการได้นะครับ ก็จะเปิด
นี่ก็เป็น
8 โมงเช้าอาหารเช้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจบกันด้วยอาหารเช้านะก็จะมีไข่ต้มมาม่าแล้วก็ไก่ย่างนะครับ บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามวิดีโอ ของเราทุกคลิปนะครับเดี๋ยวก็จะมีทริปใหม่ๆมาแนะนำในครั้งต่อไปแล้วก็สิ่งที่ควรรู้นะครับ ที่ก่อนที่จะมานะครับทำให้เราเตรียมตัวได้ก่อนนะครับ แล้วก็ ลดข้อผิดพลาดที่มาแล้ว ทำให้เราสนุกน้อยลงนะครับ ครับผมขอบคุณครับ